มาต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะกล่าวถึงกรณีจับกุมสองยายค่ะชาวอำเภออุบลรัตน์ในข้อหาปลูกต้นกัญชายืนยันนะคะว่าการปลูกยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะส่วนการควบคุมตัวในห้องขัง1คืนก็เพราะต้องสอบสวนให้แล้วเสร็จและอยู่ในระยะเวลาตามกรอบของกฎหมายค่ะ ความคืบหน้ากรณีนางมหาเสนาค่ะ อายุ 70 ปีค่ะนางบุญเสงสิงเหินอายุ 48 ปีชาวบ้านในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นได้เข้าร้องเรียนกรณีถูกตำรวจสภ.อุบลรัตน์จับกุมค่ะในข้อหาผลิตและมียาเสพติดให้โทษประเภทกัญชาสดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งมีผู้มีอำนาจในการปลูกให้ปลูกหรือมีไว้ครอบครองเพื่อการบำบัดรักษาค่ะจากการปลูกกัญชาไว้ที่บ้านคนละ1ต้น
ค่ะล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกดิเรกฤทธิ์ปานเรือนแสนค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอุบลรัตน์ค่ะกล่าวถึงกรณีนี้ว่าได้รับบันทึกการจับกุมตัวผู้ต้องหาไว้จากชุดสืบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อมานะคะได้มีญาติของผู้ต้องหาเนี่ยเข้ามาพบแล้วก็ขอประกันตัวผู้ต้องหาดังกล่าวค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงได้แนะนำขั้นตอนการยื่นขอประกันตัวไปให้ญาติทราบว่าจะต้องดำเนินการสอบสวนก่อนนะแล้วก็บันทึกให้คำปากคำบันทึกการให้คำปากคำของผู้ต้องหาครบถ้วนเสียก่อนซึ่งจะต้องใช้เวลาในการสอบปากคำจึงต้องควบคุมผู้ต้องหาไว้ที่สภ.อุบลรัตน์ไว้ก่อนและแจ้งให้ญาติเนี่ยมายื่นประกันตัวในวันรุ่งขึ้นซึ่งทางญาตินะคะก็ได้เดินทางมายื่นประกันในช่วงเช้าของวันถัดมาซึ่งเป็นการให้ประกันตัวผู้ต้องหาภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่การจับกุมจึงขอชี้แจงว่าการปฏิบัติหน้าที่ของชุดสืบสวนสภ.อุบลรัตน์เนี่ยได้ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อย่างเข้มงวดค่ะแล้วก็ไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งหรือให้ร้ายผู้ต้องหาแต่อย่างใดนะคะการสอบสวนและก็การประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ดำเนินการตามระเบียบตามขั้นตอนตามกฎหมายและนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
โอกาส นี้ฝากทางพี่น้องประชาชนครับว่า ถ้าหากว่าเราเองต้องการจะปลูกกัญชาเพื่อไว้บริโภคในครัวเรือนเพื่อรักษาโรคนี่แหละครับเหมือนคุณยายเนี่ยนะครับ คงต้องรอให้ถึงกำหนดเวลา 9 มิถุนา ทั้งนี้ช่วงนี้ภาครัฐเองกำลังเร่งเหลือเกินครับเร่งออกกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการ ให้ทุกๆคนเข้าถึงกัญชา มีข่าวไว้ว่าจะเป็นลักษณะของการให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปจดแจ้งเข้าไปขออนุญาต ทางท้องถิ่น ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงกัญชานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกๆคนทุกๆครัวเรือนในกำกับการดูแลของรัฐอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวรัฐกำลังจะออกถ้าว่าเป็นร่างกฎหมายที่ทาง สภากำลังพิจารณาอยู่นะครับระเบียบก็กำลังจะออกมาครับอีกนิดเดียวจะถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
ค่ะก็ให้รออีกนิดเดียวค่ะเหมือนทางท่าน
ค่ะ
ผู้กำกับบอกว่ารออีกนิดนึง
ใช่ ใจเย็นๆเนาะ ค่ะแต่ก็ออกมาปลูกกันได้อย่างถูกกฎหมาย
ค่ะ